การรักษาป่าไม้ก็เพื่อให้มี น้ำจืดในแผ่นดิน ให้มากอย่างเดิมไม่ใช่แห้งไปหมด ตราบใดที่ยังมีป่า ต้นไม้นี่มันรักษาน้ำ ร่วมกันทำหน้าที่ในส่วนที่ว่าปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติอย่างเข้มแข็ง
อาบพื้นดินถิ่นพฤกษาป่าทั้งปวง ต้องแหนห่วงห่วงลูกหลานผ่านนานไกล
รูปแบบการจัดสวนที่ใช้ความงามของดอกไม้และความหมายของพืชพันธุ์ได้บอกเล่าความเป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถซึ่งทรงผูกพันกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้แล้ว แนวพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงวางไว้ให้สวนพุทธศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ได้เป็นที่รวบรวมและอนุรักษ์พันไม้หายากตลอดจนศึกษาค้นคว้าวิจัยทางด้านพฤกษศาสตร์พันไม้ไทยที่ทรงคุณค่าเช่นกล้วยไม้ไทยและบัวไทยสายพันธุ์ต่างๆก็นับได้ว่าการดำเนินงานนั้นวันนี้ได้บรรลุพระราชประสงค์แล้ว พระราชดำริในการอนุรักษ์พันไม้หายากที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ทรงจุดประกายไว้นั้น วันนี้ก็ได้ก่อให้เกิดความสำนึกรักและหวงแหนต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมลงในจิตใจของคนไทย และได้ขยายผลต่อยอดในลักษณะของโครงการเพื่ออนุรักษ์พืชพันธุ์ไม้ไทยประจำถิ่นที่ทรงคุณค่าในภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยจนเกิดความสมดุลแก่ระบบนิเวศอย่างยั่งยืน ที่สำคัญ แนวพระราชดำริเพื่อรักษาความหลากหลายทางชีวภาพของผืนป่าเมืองไทยทั้งพืชพันธุ์และสรรพสัตว์ ได้เกิดประโยชน์ต่อการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นำไปสู่การสร้างสายสัมพันธ์ระหว่างคนป่าและสรรพสัตว์ให้สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างเกื้อกูล นับเป็นบุญของวสกนิกรชาวไทยที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงให้ความสนพระราชฤทัยและทรงห่วงใยต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอีกทั้งยังทรงดูแลทุกสุขพลิกฟื้นผืนแผ่นดินไทยให้เขียวครึ้มฉ่ำเย็นด้วยธารน้ำใส สดใสด้วยไม้ดอกนานาพันธุ์ร่มรื่นด้วยร่มเงาแห่งไม้ใหญ่ บังเกิดประโยชน์ต่อผืนแผ่นดินไทยและคนไทยอย่างยั่งยืน
สู้พิทักษ์รักชาติไทย เธอคือผู้สู้พิทักษ์รักชาติไทย
เดชะสมเด็จพระบรม ราชินีนาถ พระพิลา งามครบ
จากน้ำพระราชฤทัยมุ่งมั่นของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงชี้แนะฝึกสอนชาวไร่ชาวนาไทยให้พัฒนาทักษะของตนเพื่อผลิตผลงานพื้นบ้านจนกลายมาเป็นอาชีพเสริมเลี้ยงชีวิตราษฎรชาวอีสานได้เป็นผลสำเร็จ และบังเกิดเป็นศูนย์ศิลปาชีพจากชุมชนหนึ่งสู่อีกชุมชนขยายไปทั่วท้องถิ่นอีสานยิ่งกว่านั้นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ทรงนำวัตถุดิบในท้องถิ่นด้วยเครื่องมือที่เรียบง่ายงานที่ชาวไร่ชาวนาไทยทำในยามว่างเว้นจากงานไร่นาได้กลายมาเป็นผลผลิตที่ค้ำจุนเศรษฐกิจกว่าแสนครัวเรือนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
สู่ชน ราชไม่จนพระราชทานโครงการดี
โครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านโชคอำนวย เกิดขึ้นจากน้ำพระทัยของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ที่ทรงห่วงใยต่อประสบนิกรของพระองค์ ในพื้นที่ห่างไกลและประสบปัญหาอุทกภัยทางธรรมชาติอยู่เสมอ เพื่อไม่ให้ต้องละทิ้งถิ่นฐานและสูญเสียวัฒนธรรมของท้องถิ่นไป กองพลฐานราบที่สามและกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสองส่วนแยกหนึ่ง เป็นหน่วยงานที่รับสนองพระราชสาวนี ได้มอบหมายให้กองพันฐานราบที่สองกรมฐานราบที่สิบสามรับผิดชอบดำเนินโครงการในรายได้ในในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงปัจจุบันเนี่ยเรามีรายได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์เนี่ยรวมแล้ว หนึ่งล้านหกแสนบาทเศษนับได้ว่าเป็นบุญของคนไทยนะครับที่เรามี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงห่วงใยประสบนิกร ทำให้เราได้อยู่เย็นเป็นสุขมีอาชีพมีรายได้อยู่อย่างพอเพียง
ไม่ขาดมือ โลกระบือแซ่
และนี่คือศูนย์ศิลปาชีพบ้านโชคอำนวย ตำบลท่าดอกคำ อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดหนองคาย อีกมุมหนึ่งของความสำเร็จตามพระราชปณิธาน ในองค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในการทรงพลิกฟื้นประวัติศาสตร์ของผ้าไหมพื้นบ้านที่ยังไม่มีคำตอบ แต่วันนี้ด้วยสายใยแห่งน้ำพระราชฤทัยที่ทรงเอื้ออาทรในความทุกข์ยากของราษฎรชาวอีสาน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ทรงเขียนประวัติศาสตร์บทใหม่ให้กับชาวอีสาน ทั้งในเรื่องความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และการกลับคืนของผ้าไหม อันเป็นมรดกอาชีพสืบทอดสู่ลูกหลาน อีกทั้งยังทรงสร้างสังคมชนบทให้อบอุ่น มีความรักถิ่น และภูมิใจในวัฒนธรรมของตน และเห็นคุณค่าในภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่ตกทอดมาแต่ครั้งปู่ย่าตายาย ด้วยกรรมวิธีตั้งแต่การฟอกย้อมเส้นไหมจากเปลือกไม้ ที่ให้สีแตกต่างกันไปตามชนิดของพันไม้ในท้องถิ่น สู่ขั้นตอนสำคัญ ที่ต้องอาศัยความชำนาญในการผูกมัดเส้นไหม เพื่อเก็บลายและสี ตามภูมิปัญญาของผู้ทอ ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตน ผ้าทอหลากสีหลายลวดลาย จึงกลายเป็นเครื่องมัดใจของเหล่าราษฎรชาวอีสาน ที่วันนี้ได้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ในองค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถอย่างไม่มีวันเสื่อมคลาย
อารักษ์ ให้พระองค์ พิสุทธิ์ใส
ทอผ้านี่ก็ทอมาตั้งแต่อยู่นำพ่อนำแม่ พอ อั่น เพิ่นเสด็จมา ไอ้ หนองแสงนี่ ก็เลยได้การบ้าน เพิ่นเลยว่าให้ทำมาส่งนะ ก็เลยทอมาส่งทำสวยนี่ สาธุ เสด็จแม่ก็ให้มาเยี่ยมสุขสมหน่วยอีกนะ
ถึงว่ามันสิลำบากส่ำใดก็สิพยายามเฮ็ดให้มันงามให้มันสมกับเพิ่น ส่งเสริมเราเนาะ เพิ่นส่งเสริมเรา เพิ่นอยากให้เรามีชีวิตกินอยู่ที่ดีนะ แต่ก่อนหั้นก็ทุกข์ยากลำบาก เดี๋ยวนี้ก็ถือว่า ก็พออยู่ได้ โอ้ย คันว่าสิกล่าวถึงความรักความแพงเพิ่นนี่ก็ไหว้พระมื้อใดก็เพิ่นคุ้มครองให้เพิ่นพลานามัยแข็งแรง เพิ่นอยู่ดีมีแรง แล้วก็รักเพิ่น ค่ะ รักหลายประชาชนภาคเหนือภาคอีสานรักเพิ่นหลาย
แต่ก่อนดิฉันก็เป็นคน ยากจนธรรมดานี่แหละค่ะ แต่พอพระองค์ท่านได้มาก่อตั้งโครงการศิลปาชีพนี้ขึ้น ทำให้ดิฉันและครอบครัวมีงานทำมีรายได้เสริมหลังจากการทำไร่ทำนาเนาะค่ะ ทำให้ดิฉันและครอบครัวมีฐานะความเป็นอยู่ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ อยากจะบอกพระองค์ท่านว่าเนาะค่ะ ชาวบ้านชาวเมืองหนองคายนะคะ รักพระองค์ท่านเหลือเกินค่ะ อยากให้พระองค์ท่านมาเยี่ยมเมืองหนองคายในเด้อค่ะเด้อ
ดุจพระองค์ทรงมอบให้ ไปจากฟ้า
บัดนี้ความทุกข์ยากในครั้งอดีตจึงเหลือไว้เพียงความทรงจำเท่านั้น ด้วยฝีมือที่ฝากไว้ในผืนผ้าและพลังแห่งความขยันหมั่นเพียร ปัจจุบันทุกชีวิตที่บ้านโชคอำนวยได้พบความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
คือผู้สู้พิทักษ์รักชาติไทย